بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله رب اشرح لنا صدرنا ويسر لنا امرنا واحلل اخرى من لساننا يفقه قولنا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه في الدار الامين Pada sahabat yang harus Pada Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Dan harus pula pada Safar Yang harus padanya kosor Ia jama' zuhur Dengan asar Yakni disembahyangkan dua perbu itu Pada satu waktu Sama ada di kosor keduanya Atau salah suatunya Atau disempurnakan keduanya <tuh> ว่าหารุ้แลาวในซาฟาติฮารุในซาฟาในการเดินทางที่ที่เขาอนุญาตนะมาใช่การเดินทางติ่ทของขลัมาใชการเดินทางเพื่อทําของลัมไม่ใช่หารุในซาฟาติฮารุปะดินย่อปะซาฟานุกสอดหารุใกอด อารุอน ah ah ุญาตให้ยอมมายังไดอารุลาวในสภาพในการเดินทางที่อนุญาตในการเดินทางนั้นนั้นให้กสอยจามกจหดกันกสยสรรัจามกจหุดด้กันกออารุให้มันจมให้มันร่วมกัน waktu zuhur ke waktu asar. Ada mana jamu zuhur ke asar? Yang ni disembahyangkan dua perbu itu pada satu waktu. Maka wah, kau tak melayang song perbu dan perbu zuhur ke asar dan pada satu waktu ni, waktu dia. Nah, nah. Semang so, song waktu ni mah, tham kan ni waktu dia, nak kalau jamu. ส a ม a a าดีกส a ดกันดีกระด้วนเาะไม่ว่าจะท m กส s ดทั้ง2องกสอดโรโฮกสอดอาอ n ่านาะรโฮเซลก้านทกสออาเซลก้านทำกสอดอาไ้สอต้งังเป็นเซลกานตัวไหนฮาร อาให้จะเหมาะสมกับอาสดือให้สบายยั้งสองฝั่งู้นั้นมาทำเดียวตัวเดียวไม่ว่าจะกอสดตั้งโคอาจจะสำหรับสักตน้อยอว่ากอสดอันใดอันใดสจ้าอรดนั้นก่อสดสักวัตถุได้เรียวกกอสดตั้งโคก็ได้

Ah nah naik kan datang nak pasal han ai Ah nah kan datang siah harus ai qaswat harus jamak maghrib dengan isyak nah Ah nah, nah. jamak dengan asar. Dan harus pula pada safat yang harus pada ai Ia jamakkan maghrib dengan isyak Nah dalam nah. perjalanan nah, perjalanan, seharusnya, harusnya, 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 Hai harusnya, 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 เรียารู้จำหมดกัรแบบการจำหมดทักเดิมกัรมแบบจำหมดทักเดิมนะจำหมดทักเดิมนะคือเราลาวัคตุเสร็จสองมาทำในวัคตุแรกเริ่มจำหมดทักเดิมจำหมดทักเดิมคือเราลาจากวัคตุแรกไปทำในวัคตุเสร็จสอง Iaitu disembahyangkan keduanya pada waktu yang pertama dan ke jawab takdim. Naik ke ai mayang tang song dan dia ni dari waktu sini. Zahud ka sod waktu sini ke Zahud. Nah, sod macam dia waktu Zahud ke dia jawab takdim. Dan akan sebagai jamak takhir Haruhan jamuk Nah Kabib jamak takhir Jambat takhir dan jahit ke Disembanyangkan keduanya Ke khotam sembanyang sang song nan Pada waktu yang kedua Dan ke waktu yang tersong man Zahud Tam dan waktu asyad Kali jambat takhir Maghrib ke isyak Tam dan waktu isyak Kali jambat takhir Dan yang afbal Bagi orang yang sedang berjalan Let's say dilute สำหรับคนที่กำลังเดินทางไงปลอดกำลังเล่นอยู่นี่เดี๋ยดีเลยนั้นดีจำเหมาะกันจำเหมาะสักเคียนให้ทั้งจำเหมาะแบบจำเหมาะสักเคียนนั่นดีวะนะนะด้านยังอัปบอนบางงี้ยังหลายและจะอัปบอนสำหรับคนอื่นคนที่ไม่ใช่กำลังเดินทางไงก็หยุดผักอะไรกินนูกินนี่ อ่านะและอัฟบอนเสดีเลิศสำหรับคนเอินจากคนกำลังเดินทางนั้นยามาตักเดมมาสัมยาตักเดมอยู่อาเดปนอาสว่วนจามาอิทูลมันว่าสำหรับอาศัยของจามานีา่ยมาก็ยังอัฟบอนยนาดิติงกันกันเดียวนะดังนั้นเสออัฟบอนนั้นเสดีเลิศเดิติงกันกันเดียวให้ล่าใช่อาศัยมันว่าอัฟบอนนั้น Ini yang tam jamu Abdon Malingkan pada biber, biber apa masalah jua Jokwen Ini Ini tam dai Jamu eh? Nai Bila tam ni tak ada masalah nah. Dan disyaratkan pada jamak takdim Dan mi dengan kain ในจังหวตักเตีมถ้าใครทำจังหวตักเตีมต้องของชาลันนี้อันปะชาลัดเซชาลัดใครทำจังหวตักเตีมนั้นนะเงินไขของมันนั้นมีอยู่เซชาลัดเซเงินไขประตามหมอยโยชาลัดตีนี้มันตัดติบต้องตัดติบถ้าทำจังหวตักเตีมนั้นต้องตัดติบอะไรมตัดติบล่ะยายตูวมาดูลูกันอย่า er ประตามหม้อ คือจะต้องท่ำก่อนมายังแรกไงแบคทีเรกต้องท่ำก่อนกระโนเอออปุญญาอีวบคทีเรเพราะว่าแบคทีเรียคือเจ้าของเวลาในวแบคทีเรีสองนั้นไม่ได้ข้าวที่เออน่ะอ๋อมันท่ำได้เพราะว่ามันจะหมดกันได้หรอด้านยังกระโดดเงี้ยมันก็แบบนี้เงี้ยแล้วแบคทีเรียสองมันตามกับแบคทีเรี ชาลัตต้องทำต้องทำวัคซีนเล็กก่อนอด้านชาลัตงกระด้วย่อและชาลัตสี่สองคือมา,ม,มานิยมก a รจำอ๊อในด้สมัยังอย่าประ t ับโมให้นย้มยมจำออในสมัยังที่นึงนยิยมในมายังนะ จิเป็นในตักเบียหรือเรียว่าเอิ้นจากตักเบียเนี้ยสื่อแหละนาน่ะผู้จะบม้อาซอสข้าวในสะฮดนะจะหม้ตักเดมกำลังมายั้งอยู่หรือว่าตอนตักเบียแตาตอนตักเบียไม่ได้เนี้ยจะหมอก็เนี้ยได้มายั้งถีนึ่ง Tawat... Isyak dan Maghrib... Tawatan Jambat Takrim... Haa... Mereka tidak ingat... Mereka tidak ingat... Tidak... Tidak... Tidak takut... Mereka ingat... Tidak banyak... Tidak ada yang salam... Tidak... Tidak ada... Isyak... Haa... Tidak ada waktu Maghrib... Jambat Takrim... Haa... Tidak ada apa-apa lagi... Dan jika anda berserta dengan salam... Sekalipun... Iniat... Tidak ada waktu... สีหนึ่งนั้นนียดในมายังที่หนึงนั้นถึงแม่ว่าโพรมกับสลามสักดก็ตามไม่ฟื้นเลยหอเนียัดในมายังที่หนึงไม่นักด้านยังอุตตามเน่ยดีเนียกันเป็นตัอวันเ่เลยดีเลิศกันนิยัตั้งแต่เริ่มเลยนะเริ่มมายังคือตั้งตักเบนนะ ดาล่งกี้ชาลต์ยังขติทีก้นย,ย่เลยอีกลวชาต์ที่สามมัวลัดต้องมัวลดต้องทัดทัด,ทดหนึ่งเมีย <c oughs> สกิโลกิโลที่จะด้ปญญานย่างมาสอค,คิดว่าไม่ยากเวลาอันตรกะหเนี่รรนยระวังทั้งสองระวังมันยังสี่หนกับยังสี่สองจะต้องจะต้องไม่นานปะดง,งรุฟนน ปะดองรบยังไม่นานปะดองรบคือในคนุณสมบัตมากกว่าไม่นานดานเทียดับงาปอมาซ่อย่างไปนแน่สกัดานอีกคอมัดแล้วไม่เป็นไรไม่เพื่อเวลาสันส้นๆส,นส,นสกัดด้านอีกคอมัดไม่เพื่อะนะนะเราทำมายังสิหนึ่งไปแล้วเพราะนั้นที่ทำมายังสิสองเราก็มัด่าไม่เพื่อการน,นั้นดานตียำมุมอ่าก็ด้านทียำมุม,ม,มห้ามไม่เพื่อ nhưng vấn đề gì phải leo, à, trong tiếng tiệm mún, tiếng tiệm mún, tiếng mún, à, vật tư, vật tư thì những lần, Thăm tăm bảy leo, còn tư thì song, Thăm cái tiệm mún, trong tiệm mún mới làm, nào, đều, à, mình tăm đây vật tư điều trong nhà cầm đồ, tiệm mún, à, cái tiệm mà nhắn, này vật tư thì song ่ะฮไม่ลือเวลาเจียมผมต้อมมว่าไม่ยาวอาตาอเมอนอาจิสมาหยังหรือว่าเอานำมาหยัง่งไม่ืออนสลับมายัง,งเสร็นั่งเร็วนี้จะหมดตักเดิมนี้เนาะตึงบาตายนำมาหยังปเปี้ยนำมาหยังรับมามาหยังได้จะหมดนะสกิลลกิลลจะเงือบไปจากที่ประดับดดัดวกัก

pun nan nan dai lah rukun deng daripada yang pertamonyo yang an andap sateh ning ah, nah maka comedian daripada ia menyempurnakan keduonyo tar ingat ie akan rukun itu wajiblah atasnya diulangkan keduonyo mun

รงคนหนึ่งจากมายังเตนึงมันมาก็กืมาดียนจากไปดากยมี่ห้อการที่ทั้งสองเนาะหลังนั้นหลังจากที่ว่ามันได้ทำสมบูรณ์มายังที่สองอ่หลังจากที่มันทำสมบูรณ์มายังที่สองแต่อีงงัดเอียวอาการลงคนอีกตัวมันนึกขึ้นมาได้กับลงคนที่มันมันหลาน เพ่งจวาเปนึงขึ้นมาได้ว่า,มา,ไ,า,าไม่ได้ท่ำที่รุกคนนึ่งไม่ได้สุดจุดนะไม่ได้สุดจยุดกลางสี่สองที่เจอกันแรกแล้วขึ้นมาจากสุดหยุดนั้นก็นหนังอ่านแจยัดฟังผ่อน <c oughs> มันนึ่ขึ้นมาได้หลังจากมายังตีสองแนะล้วา a ิบละอัตอยศเนาะได้ร้องกันกระดูกเนาะว ajib พูดมันจะต้องซ้ำม,มดทั้งสองมายังนั่นเลยก็จะหมาสันฮะต้องซ้ำม,มดทั้งสองมายังมายังตีสองนั่น <c oughs> มันทำสมบูนเลยยังตีหนึ่งมันหลาหลงพนหนึง่งนะพออย่างตีสองมันทำสมบูรณ์มันว่าวาจิตบ,บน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 อันน,นนั้นจะต้องอูหลังต้องส่มต้งสองเดันฮารุสบย่งเยอะจำมากันจำนวนากจากเนีนนแยะฮารุฮกับคนจาเตนั้น Ia ja jamo kan jamo tape. Hai man jamo. Dap jamo tape. Ata takdim. Rewa jamo ber jamo takdim. Dan jika meninggal ia akan sepama satu rungkun daripada daripada yang keduanya, mana? แลถ้าหากว่าผู้นั้นนั้นลาเสมือนกับหนึ่งลุ่งคุณดาริปัญญ์กระดัวย่อจากสมัยยังติดสองมลาแสรหนึ่งลุ่งคุณจากมันยังติดสองกุมารเด่นจะอีกงั้นเยอะหลังจากนั้นมันหนึขึ้นมาได้บ่ามันนะลาลุ่งคุณหลังจากมันยังติดสองดาจะไดปัญญาปัจญาริยันในการไม่ยาวอ่า แยกกันมายาวอันตราซาลามยังกันวันะนะแยกกันมายาวในระหว่างสาลามมันยังเศษสองคือมันลาลูกคุณเนึ้อจากมันยังเศษสองหลังจากนั้นมันนลิกขึ้นมาได้ว่ามันละอะไรละอะไรเรากลาไม่ยาวมันวะเหยก ระวังสาลัมน่าระงสาลัมยังกระโดดมยังทิ่สองด้านการองาอาการลงคนอีกตัวอรกับมันหนึ่งกับุกุนแต่มันหลาเดียวนี่านเด็กเราระสกิโลเยอะดยงานอุลังการยังกระโอีกตจเป็นมันว่าจะต้องรีบร้อนในการอุลังมยัง่สองไม่เมื่อกลาอันอ ลาหลพุนนึ่งจากมายังแดกไงเนาะมยังสี่สองก็ได้เรียบร้อยแล้วนะต้องทามอดอันนี้ลาหลุงพุนนึ่งจากมายังสี่สอง่านะมันว่าจะต้องรีบร้อนในการทำไหมมัมงสี่สองอนะ่ะอาดับปนจิก้ปัจจัมาโซอัสเตรอลามย สำหรับตัวฮว่ามันยินยาเวลาในระวังสลัมดานตอร์อิงันเน่ยเลการที่มันหนึ่งมันสลัมนานและตัวีหนึ่งบาตันเยังกระโดด่บาตายเันยังที่สบาตายังที่สองเสร็จล้วจะต้อง harus จมกันอีกครัม้ไม่ฮารุ้ให้จมกไม่ฮารูให้เราจมกอาตัวไม่มที่ไหนก็ดี ก็มันขาดแต่เต็บมันขาดหมัวลาดนะาดตัดต้นึ่งๆอาดัพูดจิกยอทิ้งกันกันสักตรุกุนาสำหรับทหาของมันลาอารุกุนนึงลารุกคนนึ่งก็ม่เดียก็สมารันอยลังจางลมันก็ขลางเก็ <S an S 2> Adakah dari d a r i p e r a ็น r ร a ป a ะถ n หรื r อ a จจ a จา a ประเด a น a ี่สองไอ้รู้ a ุณที่ม a เ t ่าเ a ีย n เลาก a ันยัง i ส a น a นึ่งรากม a นย a a รุนึงแต่าไมนจากมันยังวรตโตแรกหรือวัตตที่ a เดอร์ไลอ์อ a โอ a งกัน a จำเป็นนั่นคุณน่นจะต้องซ้ำทั้ง Tetapi tidak harus baginya tewa mai haru hai kaman. Ha. Iyo jamakkan dia jamak takdim. Mai haru hai kaman hai man tam jamak takdim. Dan syaratnya apa? Dan syarat isi berkekalan Safarnya hingga takbir Semayang yang kedua -nya. ต้นเนืองในการเดินทังของมันจนกระทั่งตักเบสมายังทีอสองมีหรือเล่าไม่ใช่ว่ามันล่งตาจากป่านา้ารือเปลมามายังไม่ใช่เมัมายังบนป่านามายังบนรถมายังบนเรือนะ กำมันวาชนะสีสีนี่ก็คือจะต้องอต้อเนเนืองการเดินทางจนกระสังตักปีสมัยยังสี่สองมันยังฟ้างเรือเร่องเล่นดึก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 ดึดึกดึกนพันปืวเกี่ยกันเกี่กันเร่นสะพานนะต้อเนเนืองการเดินทางเรียกว่ามันไม่ถึงทีเปาไม้ไม่ถึงถทีแล้วะยุด À, mà có gì có giờ bật một đang là ta gặp con nan nan bật một kim cứ à tiếng thì đâu mà nói cứ một kim mày đến thang này này rồi mà thì thì đi vô tiếng thì thì bay này đúng luôn đã đi bật đặc biệt ta quả à thì con đặc biệt มาก็จะได้าร้สักีทจะเหมากันเลยไม่หาร้อีกเลยไม่หารอีกเลยจะหมาไม่ได้อแล้วสุดาให้ร่างสาบเนาะเพราะว่ามันหายไปแล้วสาบสาบในการหาร้จะเหมานั่คือสาแเที่มีมันไปถึงถึงทีที่มันจะไปแลยก็หาเลยสาบไมมีสัเพิสอะเล มันก็เต็มตนตู้แล้ที่จะเคีรการอย่างกี่วันเนาก็เเวลาอย่างนั้นจํากันและจําปอและต้องลาชามันยังติดสไปทําในวัตถุนั้นนะนั่นคือ شرط จังหวะตักิ่งด้าน شرط จํงหวะตะคริปอิตุเล็ก شرط จังหวะตะคริเข้าทั้จังหวะตะคริมันมีข้กำหนดดของำหนดเนาะ Misi usang cahnat pertamonya cahnat ini yang maniatkan ia hendak takrifkan sebarang yang pertama. Kebenda waktu yang kedua nyaw, neng Muhammad niat tongkan takrif tongkan laca sebarang ini. Kebenda waktu yang kedua nyaw bayang waktu yang kedua. Seperti ia niatkan takrif sebarang sahut, cengamannya niat laca sebarang sahut atau maghrib di waktu asya menjelang maghrib pada waktu asar lain waktu asar mana yang wah mana tak zahud nah nah di waktu asar dia mana tak kis menjelang maghrib di waktu isyak. dan isyak. ini dan tak dapat tiada niat dalam waktu yang pertama Lek Jampin mana tak dapat tiada ke mesti Jampin jatuh niat naik waktu ni neng Pada keduanya naik tak song manjang Niat naik waktu ni neng hmm. Selama meninggal lagi daripada waktu yang pertama Tak berani tinjang lagi jodoh jatuh waktu ni neng วัตถุสิ่งหนิ่งไม่หมดที่อ่านะอาเนี้ดได้ไแจะแค่นะยังสะโฮดน่นะไปไมายังไหนอาซาดแต่แคมายังโมริตไปไมายังไหนอีชาอ่านะตามด,ด้ที่ยังเหลือจะเลยจากวัตถุสิ่งหนึ่ง ก็ด้สมัยังสัตว์กสัตว์กันสนาดสมัยงังรกอันหน่งได้นะมาก็จีก็จะได้ย้อนนยัดการจำโมถ้าห้ากว่าจางนั้นท้ากว่มันไม่ได้นิยัดจำโมก็ได้ประตามมในมันย,ยังตีหนึ่งนนะ หรือว่าเขาตันงใจเขาตั้ีใจแต่ไม่ได้ทิ้งไว้ไม่ได้ทิ้งไว้จากเวลานั้นตั้งใจว่าไตั้งใจจากเวลาไม้่แต่จากวลานั้นเขาพลาดอย่างที่กล่าวไปนั่นแหละคือขณะทำสักก้อนหนึ่งบดโซ่เยาบาไปก็นั้นในเมื่อมันตั้งใจปล่อยให้เวตานั้นผ่อนไปช่วยๆตั้ยใก็ม่เนียใจ Dan adalah semanyang itu kau boleh yang dan semanyang itu dia pun kau boleh. Dan syarat yang keduanya syarat itu sombar kekalan sapatnya hingga salam semanyang yang keduanya. Tahun yang kean dan tang, kata hai salam semanyang itu som. Hmm. Maka jika bermukim ia dengan nantah apa Menjud Lengwa Menjud Dulu daripada salam Nah, kau jangan salam. Jadilah yang pertamanya kau boh. Pelak banyak tiada yang mahu berpun kau boh. Hmm. Pasal ini suatu pasal pada menyatakan barang yang harus dipakai dipakainya dan yang tidak harus Allah adalah.

này năng thứ này nếu mà ra thứ thì lèo là thứ vào mình mua sáp hết đấy lèo này lèo lèo thì mán mán niết đại ngô bây giờ niết bửng còn bay thứ thì lèo thế tức là mà nó là một kem này, đây ừ. là sáp hết, à, trở một anh, tôi là dán đó, đó hết này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền sao phải lốp. không bỏ lỡ những video hấp dẫn sao phải lốp